สวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่สี่หาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีมาตามแนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่สี่ห้า กันต่อเนาะพี่น้องงวดวันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ดก็เข้าไปรับไปส้มเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับผม
ครับกราบนมัสการครับผม
ผู้ร่างผม
กราบนมัสการครับผม
อ่า
อ่ะกราบนมัสการครับ
อ่าโชคดีมีชัย
เอามื้อนี้ทีมงานอารมณ์ดีหรือทีมงานหลายๆได้มาติดตามแนวทาง
อ่าทีมงานร่ำรวย
นะครับ
<laughs>
ครับกราบนมัสการครับ
ก็ได้
เอออ่า
อาจารย์
มี
อ่า
กาจิตไม้จิตมือมากคือว่าแหละเนาะพี่น้องที่นะครับตามเล็กตามน้อย
เออ เพราะว่าตั้งใจมาตั้งใจมาถวายโอ้นี่ผู้ให้กำลัง
นะครับ ครับ
ผู้ให้กำลังจะเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงนี่นี่
มาหาปูซีหาได้พี่น้องเด้อ กับปูซีหาหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐี
ให้กำลัง
ให้ให้กำลังคือถวาย
ได้นี่
ยุกยาข้าวปลาอาหารนี่คือผู้ให้กำลัง
ครับ
อานิสงส์คือว่า ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงและบ่อดบ่อยาก อุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยทั้งสี่ผู้ให้กำลัง
เอาเอาเอา
ครับผม
เฮาดื่มเข้าไปแล้วก็ เฮ็ดให้เฮาแข็งแรงเฮ็ดให้เฮา
หายห่วง
อ่า กินแซ่บนอนหลับ
ครับผม
กับตัวเองก็จะได้อานิสงส์ตรงนั้น ส่วนปัจจัยนี้เป็นอานิสงส์ อ่าทดแทนปัจจัยทั้งสี่ที่มีคุณค่าที่จะต้องใช้ซุมื้อนี่พาเดินทางก็ใช้เงินเนาะ
ครับผมแม่น
แม่นบ่
ครับ
คำว่าใช้เงินไปขอขึ้นรถเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นเนาะ
แม่น
ครับ
อ่า อ่าใช่อยู่เด้ บางคนโลกสวยเนาะ
ครับผม
พระอะไรจับเงินว่าซั่นห้วยพระย่างได้นี่แหล้ว
โอ้โห
<laughs> ย่างได้กินข้าวได้นี่แหล้วแม่นบ่
ครับผม
คันพระบ่จับเงินมีบ่ในโลกนี่มีบ่
พุทธรูปตัวนั้นแล้ว
เออพระพุทธรูปก็ต้องใช้หนี้สร้างแม่นบ่
ครับ
เจ้าสิได้อิฐหินปูนทรายมา
ตั้งกลางตั้งกลางเลย
ครับ
ได้ทองเหลืองมาได้เงินมาแม่นบ่ เจ้าก็ต้องนำปัจจัยตัวนี้ไปเป็นทุนทรัพย์ในการสร้างพระพุทธรูป
ครับ
ครับ
วัดจะใหญ่โตมโหฬารสร้างด้วยก้อนไถบ่ได้
ครับนมัสการครับพระอาจารย์มารุ่นหมู่ครับ
เออ มา มามารุ่นมือเรานี่เขาเรียกว่าโชคดีมีลาภ
ครับผม
อ่าทีมงานโชคดีมีลาภนี่มีลาภเนี่ยนำปัจจัยมาถวายอาจารย์ก็
โอ้
อานิสงส์มากมายเพราะว่า
โอ้ปวดนั่นนั่ง
แต่ว่าพระอาจารย์เปลี่ยนชื่อทีมงานให้เราบ่
พระเนาะ อ่าโชคดีมีลาภ
โชคดีมีลาภเนาะ เอาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อ่าไปใส่ก็รวย
เดี๋ยว
คือปัจจัยนี่สบู่ยาสีฟันเนาะ
ครับ
พระก็
สมทบน้ำแนอาจารย์
น่าเห็นบ่
รวย
อ่ารวยเห็นบ่เออเอาน่าเห็นบ่
โอ้ย
มันเตียดเอา
พอ
เนี่ยเห็นว่า
เป็นเดี๋ยวเรา
พอแต้มก็ได้
โชคดีมีลาภเห็นบ่เนี่ย
เออ
โอ้ยผม
ชื่อก็ไพเราะนั่นน่ะ
นั่นเห็นบ่
เอาอาจารย์ผมมีหน่อยเอาใส่อีกสั่น
เนี่ย เออนั่นน่ะใส่น่ะโอ้
โอ้ยเอาใส่อีกเอาใส่อีก
ย เห็นบ่น่ะเออ
อ่ะ
นี่แหละคนว่าโชคดีมีลาภ
อันนี้ โอ้ยเดี๋ยว
อ่า
เอาใส่อีก
สาธุเอา
แบ่งพันเก่าๆกับบ่
เดี๋ยวจะเอาให้ยังได้หน่อย
เออ
ตี
โอ้ย
แบ่งพันเก่า
เอาใส่
แบ่งพันเก่ากับบ่มี
ใส่อีกบ่โอ้บาดนี้นั่นโอ้ได้ย้อนพอเตรียมนะบาดพอ
เออ
โอ้
เตรียม
นั่นเห็นบ่บาดนี้
บาดนี้
เออ
นั่น
ต่อยอดต่อยอด
พันบาทตัว
โอ้อันเพชรพารวยต่อยอดได้บางหนึ่งหัน
โชคดีมีลาภรวยๆ
เดี๋ยวเอาย้อนใส่หัวกัน
นั่น
อ่ะสาธุสาธุ
ถ้ามันเทียดเก่ง
เห็น
นะครับเนาะ
คักเว้ย
บ่ เป็นความโชคดีเป็นความโชคดีของ
โอ้
ของญาติโยมแล้วก็ เอฟ ซี ที่ที่ให้เนาะแต่ส่วนอ่าไอ้ปัจจัยตรงนี้ก็ทีมงาน
ครับผม
พระอาจารย์
โชคดีมีลาภ
นับยอดให้เบิ่งนะครับเพราะ
<laughs> นับยอด
อ่าเนาะ
นับยอด
หนึ่งสองสามสี่ อ่า ห้าห้าแปดศูนย์
โอ้
อ่าห้าแปดศูนย์ห้าแปด
เลขงามที่บาทนี่
แปดศูนย์พี่น้องเอ้ย
ศูนย์ นี่ยัง
ให้ว่าครั้งแรกเข้าไป
อ่า
เนี่ย
พอดีอาจารย์เนาะไป
อ่า
อย่าลืมเด้อห้าแปดศูนย์
ปฏิบัติมาก็ปีกว่าๆสองปี
ครับผม
ทีนี้ก็ได้ อ่าไปลงชื่อ สอบมหาอยู่ที่เมืองอุดร
ครับ
อ่าพรุ่งนี้มะรืนนี้สอบเสร็จวันที่ห้าที่หกก็จะเดินทางกลับมา
ครับ
ก็พอดีได้เป็นปัจจัยตรงนี้นี่เขาว่า ผู้สะสมบุญบารมีแล้วไม่ขาดเห็นว่านี่ ปานหู้ว่าอาจารย์จะเดินทางนี่นี่
ครับผม
ครับ
<laughs> ถึงบอกว่าการเดินทางเนี่ยพระก็ต้องใช้เงิน
ครับ
อาตมาที่ไปสอบมหาอยู่อุดรอาตมาย่างไปสวนจิฮอดแม่นว่าล่ะ
ครับ
ครับผม
ไปโบกรถเขาก็ว่าพระปลอมอีกโอ้ยบ่ได้ขึ้นอีกเออเนี่ยมันเป็นจังซี่
บ่ได้ บ่บ่ได้สอบอีกไปซ่า
บ่ได้สอบอีกไปซ่า
ครับ
เออ สอบมหาพี่น้องสอบมหาที่แรกกะจะไม่เอาแล้วระวังทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอดีอ่า พระผู้ใหญ่ท่านบอกว่าเอาไว้ก็ดีก็เลยจะต้องกลับไปสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อ่าสอบมหาถ้าจบมหาต่อไปนี่ก็มหาต้นนะบัด
นะต้น
มหาต้นเศรษฐี
โอ้
มหาบุญบารมีละบัดนี่เอ้า
อ่ะ
มาติดตามกันทีมงานให้คอยร่ำรวย
ที่มาเข้า ครับผม
อุดมสมบูรณ์
สาธุสาธุ
อามังวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ไปก่อนบุญนี้ที่เจอกันก็เจอเจอกันบุญนี้หลังวันที่หกบุญนี้บัดนี้
ครับผมอ่ะ
เพราะว่าต้องไป
เอาหลังมาเที่ยวใดครับ
สอบสองมือที่สี่ก็ที่ห้า
อืม
ที่เจ็ดที่แปด
ว่าอาจารย์คัน
งานนี้ก็พอกัน
ที่หกหกเจ็ดแปด
คันมีโอกาสไปหนองคายไปครับอาจารย์เอิ้นผมนำแน่
ไปหนองคายสั่งบาไทยไปนี่นี่เพิ่นไปนะนี่ อ่า เก้าแปดพารวยไปมาแล้วอ่า
นั่นละ
เอางวดประจำวันที่สิบหกเนาะอาจารย์เนาะ
ที่สิบหกมีนาเนาะ
สร้างสร้างมาไทยบ้านข่อยบ่เอิ้นข่อยได้เว้ย
อืม
สิบหกมีนา
ว่าก็บ่ฮู้ว่าเขาแต้มอยู่บ้านนั่นเนาะ
โอ้ยก็บ้านนั่นแหละเนาะ พระสุทัศน์เนี่ยถามว่า
โอ้
จักบ่แต้มบ่เว้ย
เอาเอาเลขอ่าแนวทางตรงนี้คือล่างก่อนหรือว่า เอาบนก่อน
คลิปเดียวโอ้เป็นนั่นบนล่างเลยบอกครับอาจารย์หรือจังได
ตอนนี้เลขประมูลยังไม่มา
ครับ
เลขประมูลยังไม่มาประมูลบนก็ยังไม่มาประมูลล่างก็ยังไม่มา ถ้า เป็นไปได้ก็จะมีวิ่งบนเงินล้านแล้วก็ล่างตรงของอาจารย์
ครับผม
ล่างตรงของอาจารย์บนตรงของอาจารย์อย่างละชุด
ครับ
เอาแบบนั้นบ่
ครับเอาแบบนั้นนะครับผม
ครับผม
มันจะมีวิ่งบนเงินล้านวิ่งล่างสิบล้านตะเกาจำสูตรนี้เลยบ่
ครับครับ
ครับ
แต่ไม่ให้สูตรนะ
ไม่สูตร
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะให้สูตรแล้ว หลากหลาย
เอฟ ซี เนาะ
อ่าหลากหลายของ เอฟ ซี เอาวิ่งบนเงินล้านก่อนเนาะ
ครับผมมาวิ่งบนเงินล้านก่อนนะครับ
เอา วิ่งบนเงินล้านไม่เกี่ยวกับวิ่งบนยี่สิบล้านเนี่ย
ชุดชุดแรก ครับบ่เกี่ยวกัน
มันมีวิ่งบนยี่สิบล้านเลขประมูลเงินล้านเลขซองประมูลโอ้หลาย
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เอาวิ่งบนเงินล้านนี่แหละ
ครับ
วิ่งบนเงินล้านเมื่อกี้นี่ก็ให้สี่หก อ่าให้วิ่งให้วิ่งสี่กับหก
มาหก
สี่ไม่มาวิ่งบนเงินล้านมาหก แต่ไม่ได้จับคู่แต่เที่ยวนี้
บ่แมนเด้ครับ จำผิด หกกับสามเด้ครับ
อันนั้นอันนั้นเลขประมูลไม่เกี่ยว
เออเลขประมูลหกกับสาม
อันนั้นเลขประมูลอันนี้วิ่งบนเงินล้านคนคนละสูตรคนละสูตร เอฟ ซี จะงง
ครับ
เพราะว่าออโต้เศรษฐีมีร้อยแปดสูตร อ่าแต่ละสูตรนี้ไม่ต้องห่วง
โอ้ตาแดงหายไปแล้ว
เดินเข้าร้าน ตัวเลขนี้ไม่มีคิดสูตรทันทีมีทันที จากเลขไม่มีมีทันที
วิ่งบนเงินล้านนะครับ
รู้สึกว่าคนขายลอตเตอรี่จะชอบ
วิ่งบน
อาจารย์ได้สูตรอะไรตัวไหนมาสูตรตัวนี้เนี่ยมันไม่มีอาจารย์เปลี่ยนสูตรอีกเออดีเหมือนกันว่าเอาปากกามาเปลี่ยนสูตรปุ๊บได้ปั๊บเราได้ขายเลย
ครับผม
ผลสุดท้ายเลยหงายเงือบ เอาวิ่งบนเงินล้าน
ครับผม
อ่างวดนี้อาจารย์ให้ไปที่ ชุดเดียวตรงๆเลยเนาะ
ครับผม
ทั้งสามตัวสี่ตัวเลย วิ่งบนเงินล้านอาจารย์นะนี่นี่ไม่แจกสูตรนะ สี่เจ็ด สามตัว
วิ่งไปเลยอาจารย์ที่จับสูตรเลย
จับคู่เลย
จับคู่เลย
วิ่งสี่
วิ่งสี่
สี่กับเจ็ด
บนล่างมันครับผม
ฮะ
บนบน
บน
เฉพาะบน
สี่ เจ็ด
สี่กับเจ็ด
ถ้าออกกลับถือว่าผิดในชุดวิ่งบนเงินล้าน
ครับผม
ถ้าออกกลับถือว่าผิด เอฟ ซี เห็นก็ น่าจะจำสูตรนี้ได้นะที่อาจารย์ให้สูตรวิ่งบนเงินล้านไปถ้าใครทำ
ครับ
น่าจะจำสูตรได้แต่ หลังจากห่างหายไป ปีกว่าๆสองปี อ่าก็ อาจจะจำสูตรไม่ได้อาจารย์ก็เลยเอามาเล่าใหม่ สี่ สี่ เจ็ดนี่คือตัวรอง ถ้าออกกลับถือว่าผิด <laughs> จำสูตรเดิมๆอาจารย์ได้
ครับผม
ถ้าใคร คิดสูตรเที่ยวที่แล้วได้สี่กับหก นั่นแหละคือสูตรวิ่งบนเงินล้าน แต่นี่ยังไม่ไม่ไม่ให้สูตรนะ ไม่ให้สูตรอันนี้เอาไว้เฉพาะตัวก่อน สูตรวิ่งบนวิ่งบนเงินล้านกับวิ่งล่าง
ครับ
สิบล้าน เนี่ยวิ่งล่างสิบล้าน เอาแบบแข็งๆมัน อันนี้บนเสร็จแล้วนะ ไปที่สี่เจ็ดนะ อันนี้คือใครปรารถนาท้ายรางวัลที่หนึ่งโอ้ปรารถนารางวัลที่หนึ่ง
ครับ
นี่คือเลข
รางวัลที่หนึ่ง
เลขสองตัวท้าย อันนี้สามตัวท้ายอันนี้ก็สามตัวท้ายมีแค่สองชุดแต่จริงๆแล้วสามสี่เจ็ด สายรูดสายวิ่ง อ่าเดินไปที่ร้านค้านั่งสั่งกาแฟไปรถ สบายใจ ได้เดือดร้อนถึงพาได้ล่ะ
ใช่เอง
ใช่
เออใจ ใจซะก่อน
เฮ็ดหลายแล้วน่าจะความคิด
เออเอาเอาวิ่งล่างอันนี้ วิ่งล่างสิบล้านแหละแต่ลงแค่วิ่งล่างก็พออันนี้วิ่งล่างเงินล้านของอาจารย์ก็ จะเอากี่ชุดมันมีสามชุดตรงลงสักสองชุดดีไหมหรือว่าลงเต็ม ฮะ
หน่อยจะได้ยังดีผม
เอาเต็มเลยเนาะ
ครับ
เต็มคือสามชุดมันจะเยอะไปไหม
สามจุดก็เยอะครับ
บ่เยอะหรอก อืม
สามชุดนะสามชุดไม่ต้องกลับของอาจารย์อ่ะ
ครับ
สามชุดไม่ต้องกลับวิ่งล่างเงินล้าน นี่แหละ วิ่งล่างเงินล้านหนึ่งสี่แล้วมันตั้งหาลอตเตอรี่ง่าย
ครับผม
ไปใส่มาใส่สู่ดอกสบาย บางที่หกตัวห้องก็หายากยาก
แม่นอาจารย์
อ่าเนาะ
ครับ
เอาวิ่งล่างเงินล้านอาจารย์ วันนี้ รู้สึกจะเด่นมากที่
ครับ
มันสามชุดเนาะสามชุดอาจารย์ก็
ศูนย์
วิ่งล่างเงินล้าน
อืมสองกับแปด
วิ่งแปดกับสอง
สองกับแปด
สองกับแปด
อืม
อ่านกับหลังปานแก้ว
เราต้องเป็นหน้าที่มาแต่ไหน
คือจังสี่เท่าไหร่ตัว เพราะมันอยู่ด้านนี้เด้ตาแบงสิเด้ อันนั้นคุณมันอันบ่
แต่ว่า แต่ตัวเด่นมีตัวเดียว
ครับ เด่นที่
ตัวเด่นมีตัวเดียว หลักสิบล่างอาจารย์นี่ค่อนข้างจะเด่นตัวเดียว คือสิมาดูแต่ละ
ครับ
มาดูดู
อ่าอะไรก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เนาะ
ครับผม
เนี่ยหกไหม
ขีดบ่ตรงมันก็ปรับให้ตัวนี้
เห็นไหม
มันคือดีแล้ว
หกสองตัวเดียว
หกสอง
หกสองเม็ดเดียวอาจารย์
อันนี้คือตัวเด่น
กับตัวเด่นหกสอง
สองกับแปดได้หนึ่ง
ตัวเด่น
อืม
ได้ทั้งสองทั้งแปดเลย
เนี่ย นี่คือเด่น
ครับ
สองแปด
เด่น ตัวนี้ออกยากยากแต่ว่าถ้าออกก็ออกง่าย คือ หกสองแล้วก็เจ็ดสอง
ครับผม
แล้วก็แปดสอง มีเท่านี้
อืมสามชุด
สามชุด
ออกเลขเล่าแล้วเมื่อคืน
อันนี้ นี่ตัวร่องสอง อ๋อเรียกเล่าออกสองเจ็ดเนาะ
ครับ
โอ้ยอาจารย์สายใจตัวออกเก้าสามแปดนั่นเนาะ สายใจ
เขาที่เรียกอาจารย์
ขอตรงๆเลย
โอ้
ไม่ต้องโต๊ดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ตามเลขเล่าต่อ
เรียกเล่า
พวกเขาจังไดที่สุด
ชี้คู่มือ
เจ็ดเจ็ดสองก็บ่เขียน
ท่านสิว่าบ่เลขรถจังไดมาหาออกเลขดีแต่จัง
โอ้ เก้าสามแปดตัว
เจ็ดสองก็บ่เขียน
มื้อนี้ก็แตกไป
ได้ล่ะ
อันไหนเจ็ดสองมา
ปกติอาจารย์เพิ่นให้เลขเล่าความดิ
โอเค
บอก
เอออายุ
อ่า มื้อนี้เดี๋ยวเอาเลขเล่าอีก
โอเจ็ดสองกับแปดสองอยู่ด้วยกันเนาะ
จากจบคลิปนี้
เอาเล็กเล่าอยู่บ่
เติมหนึ่ง
ครับครับ
อืม
เลขเล่านำ
หกสอง
ไทยแล้วหกสอง
ครับผมหกสอง
เจ็ดสองแปดสอง
ต้นฉบับนี่
เนี่ย
สายวิ่งสายลูดเนี่ย
ครับ
อ่ามั่นใจได้
เนี่ย
อาจจะมาตัวหนึ่งหรือมาด้วยกันแต่สองตัวนี้มายากเนาะ
ครับมาเนี่ยจะอาจจะมา
ตัวเด่นหกสอง
ในสูตรนี้ เอฟ ซี ซื้อแบบไม่ต้องกลับเหมือนกันเพราะว่าไปดูย้อนหลังภายในสองปีสองไม่เคยมาหลักสิบ
ครับ
สองปีนะบนล่างสองไม่เคยมาหลักสิบเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยชุดนี้ก็ตรง
ตรงหลักหน่วย
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
ถ้ากลับถือว่ากองสลากเขาคิดผิด
นะ
ว่าเราออกให้ออกตรงเนี่ย
ครับผม
อ่าแม่นว่าล่ะเขาต้องออกตามเราเนาะ เออ เออเขาต้องออกตามเราเราให้ตรงกลับไม่ได้
ครับผม
อืม กลับไม่ได้เนี่ย อ่ะ แคปเอาอาจารย์ก็นำมาฝากในงวดวันที่สิบหกมีนาคม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้อบาทเนี่ย
ครับผม
ชุดบนชุดล่าง
ครับ
เอาพระ
ฝากบอก เอฟ ซีว่าตรงๆไม่ต้องกลับเนาะ
อาจารย์บรรยายเลยครับ
ครับ
เอาขอให้โชคดีมีเงินล้านทุกผู้ทุกคนทีมงานมีเงินล้านเพิ่นมา อ่า
พี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเด้อของ
นำโชคลาภให้
ครับผม
ปู่ ปู่สี่ห้าหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งสี่กับเจ็ดนะครับแต่ว่าอาชิมานำกันนะครับสี่เจ็ด
มานำกันล้านเปอร์เซ็นต์มีมีชุดเดียว
ครับสามสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดครับเน้นสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดพี่น้องครับส่วนล่างสองกับแปดนะครับเน้นที่หกสองเจ็ดสองแปดสองตัวกันตัวรองนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเนาะไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้โดยเฉพาะเลขล่างเนี่ยพี่น้องนะครับ
คลิปนี้ก็
ว่าจะเช่าน้ำหมูดิ
โชคหมานทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับรัฐบาลไทยครับผมครับบ่าวแหลมพารวยข่าวพารวยเส้นหงพารวย
เจ้าเรียกแล้ว
เลขล่างหรือเลขเล่า
สวัสดีครับผม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ วิ่งบนเงินล้านวิ่งสี่กับเจ็ดส่วนจับคู่ก็ สี่เจ็ดตรงๆนะพี่น้องชุดเดียวหางเดียวเน้นๆส่วนเลขสามตัวก็สามสี่เจ็ดตัวกันตัวร่องก็คือสี่สี่เจ็ด
เดือนสิบเจ็ด
วิ่งล่างเงินล้านคือกันเอามีแต่เงินล้านกับเงินล้านปะทะกันเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งสองกับแปดส่วนจับคู่กับหกสองเจ็ดสองแปดสอง เน้น เม็ดเดียวแขนๆคือหกสองเด้อพี่น้องเด้อเอามักชอบตัวใดกันมาจับจอง ลอตเตอรี่กันหันบ่มักกับพานเด้อพี่น้องเด้อเอาขอให้มันมันแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เดี๋ยว